ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับ อาเซียน Single Window แปลว่าหน้าต่างบานเดียวของอาเซียนหรือเปล่าครับพี่จอย
แหมน่าหยิกจริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อาเซียน Single Window หรือว่า ASW มีเป้าหมายในการให้บริการด้านศุลกากรแบบเบ็ดเสร็จแก่ 10 ชาติสมาชิกอาเซียนค่ะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนได้ลงนามความตกลง ว่าด้วยการอำนวยความสะดวกด้านศุลกากรด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวกันของอาเซียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะมีการใช้เอกสารและข้อมูลการค้าศุลกากรเดียวกัน และตัดสินใจในการตรวจปล่อยสินค้าเพียงครั้งเดียวสะดวกมากๆเลยค่ะ ถ้าหากระบบความตกลงว่าด้วยการอำนวยความสะดวกด้านศุลกากรด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวกันนี้สมบูรณ์ก็จะช่วยเร่งการตรวจสอบทางศุลกากร ลดขั้นตอนและเวลาในการทำธุรกรรมค่ะ ข้อดีก็คือการนำเข้าและส่งออกสินค้าในกลุ่มสมาชิกอาเซียนจะทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ผู้ที่ทำหน้าที่ส่งออกและนำเข้าก็จะได้รับเงินเร็วมากขึ้นค่ะทำให้มีเวลาเหลือไปทำงานหาเงินอย่างอื่นได้อีกมากขึ้น รวยยิ่งขึ้นนะคะ ขอขอบคุณกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ